สวัสดีครับ พ้อกันคือเก่าครับ กับช่องคนเดินดงเลาะป่า มื้อนี้ก็มาแนะนำวิธีติดกล้องเนาะ ติดกล้องใส่เพนียดครับ FC เพิ่นถามผมมาว่าใส่กล้องอิหยังเนาะ แล้วก็ติดแบบใด พรางแบบใดเนาะ ตั้งกล้องแบบใดครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งวิธีการตั้งกล้องครับ ผมจะใส่กล้อง GoPro ครับผม GoPro 7 ครับ เดี๋ยวนี้ก็ราคาก็ลดลงกว่าเก่าอยู่ดอกครับ กล้องตัวนี้ครับ ผมใส่เนาะ กล้อง GoPro ครับผม นี่ GoPro 7 ครับผม นี่ครับ ผมใส่มา ก็จะมีนี่ตัวใส่ นี่ครับ นี่แบตครับผม พกพาง่ายครับ จะมีช่องใส่ซิมครับ นะ นี่การตั้งของผม นี่ครับ เลนส์ครับ ครับ เลนส์หน่อยๆครับ พอดี เนี่ย วิธีตั้งของผมก็ง่ายๆครับ นี่ครับ พราง หรือว่าพรางไว้เนาะ นี่ผมจะเฮ็ดกล่องอยู่นี่เนาะ กล่องใส่เพนียดเลยนะครับ นะครับ จะถอดออกให้เบิ่งเนาะ FC ก็ถามมาอาจารย์ตั้งแนวใดเนาะ นี่ครับ นี่ครับ เอากล่องเข้าไปก่อน นี่ครับ ตัวตั้งกล้องของผมเนาะ ด้านข้าง แนมเบิ่ง เห็นบ่ครับ นี่ผมสิตั้งด้านข้างครับ เฮ็ดเป็นกล่องขึ้นมาครับ กล่องขึ้นมา ตัดออกจากริ้วหนึ่งนี่ล่ะ นี่ ก็มัดใส่ครับ เฮ็ดเหล็กเป็นกล่องสี่เหลี่ยมมัดใส่ แล้วก็กล้องเฮาวางเลยครับ GoPro นี่ผมจะใส่อยู่ประจำเนาะ นี่ครับ ผมจะวางลงเลย นี่ ตัวนี้ก็ล็อกครับ ล็อก นี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ วางกล้อง เบิ่งกล้องดีๆเนาะ นี่ครับ เห็นบ่ครับ ถ้าเฮาใบไม้ใส่บาดเฮาก็ มันก็สิพรางดีขึ้นนะครับ มันจะใส่เป็นกล้อง GoPro เด้อครับเด้อ ไผอยาก ผมก็แนะนำให้ใส่นี่ล่ะครับ มันคันต่อเพนียดเนาะ สายลุยๆเนี่ยครับ ใช้เฮาสิเอาใบไม้มาปกจั่งซี้เนาะ นี่ สายลุยๆเนี่ยครับ GoPro นี่ทนครับทน แต่แบตก็ที่ผมเคยถ่ายมาก็อยู่ที่ประมาณชั่วโมงกว่าครับ แบตมันจะใช้ต่อก้อนครับ มันจะพรางไว้แนวจั่งซี้เนาะ นี่ครับ พรางเพนียดนะครับ นกมันก็สิบ่นั่นปานใดดอก บ่ค่อยสนใจ คันตัวมันใจๆแน่เนาะ เราก็เอาใบไม้ปกไว้ แต่ว่าอย่าให้มาบังเลนส์มันเนาะ เลนส์มันอยู่ทางข้าง ผมติดทางข้างแบบนี้ครับ นี่เห็นบ่ครับ นี่ครับ นี่ล่ะ มันก็จะเห็นนกส่วนหนึ่งครับ เห็นคอนเพนียดหลายกว่านะครับ ผมจะให้เห็นนกประมาณครึ่งโตครับผม คันนกขยับมานี่ก็เห็นเบิดโตอยู่ดอก นี่ นกประมาณครึ่งโตครับนี่ เบิ่งครับ กล้องเนาะ กล้องเห็นบ่ครับ ครับ กล้องเห็นบ่ครับ ดำๆ ก็บ่ค่อยสังเกตหรอกครับ แต่ว่านี่ก็ให้มัน ผมก็สิ เวลาผมไปใส่ผมก็จะเอาแบบนี่ครับ ปกไว้เลยนะ ปกเบิดกล้องเลย ให้เห็นแต่เลนส์มัน ให้เหลือแต่เลนส์มันเนาะ เวลาเฮา ผมจะไว้ข้างๆ ครับ แต่ก่อนผมจะเอาไว้ข้างหลังนี่ มันจะเห็นนี่ ข้างหลังนี่ มันจะเห็นแต่นกต่อนะครับ บ่เห็นคอนเพนียด คอนอยู่ไกลๆ พู้นนะครับ มันก็เลยเอามาไว้ทางข้าง ข้างๆ บาดนี้ ก็ใช้ได้อยู่ บางคลิปก็เห็นนกป่าอยู่นะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มาสอนวิธีนี่ล่ะ โกโปรนะครับเด้อ ผมใส่กล้องโกโปรครับ นี่ โกโปรตัวนี้เนาะ โกโปร 7 ครับ ผมใส่เนาะ คลิปหน้าคลิปในจั่งพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำครับผม เอฟซีเพิ่นอยากฮู้ใส่กล้องหยังติดแบบใดเนาะ นี่แหละครับ ติดกล้องสไตล์คนเดินดงครับผม คิดค้นออกมานะครับ คลิปหน้าคลิปในพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ